สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปทำก๋วยเตี๋ยวแบบง่ายๆนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ มีเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีผงพะโล้นะคะ มีลูกชิ้นแล้วก็มีซอส ขั้นตอนแรกนะคะให้วัดโดยการเทน้ำลงถ้วยว่าจะเอาน้ำขนาดไหนนะคะ ต้องการกินน้ำเยอะหรือน้อยก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยค่ะ ต่อไปนำน้ำในถ้วยเทใส่กระทะนะคะ ต่อไปเราจะตักผงพะโล้ใส่หม้อค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็คนนะคะ ต่อไปใส่ลูกชิ้นค่ะ ใส่ลูกชิ้นลงในหม้อเสร็จแล้วไปเก็บผักโหระพากัน เก็บแบบพอดีกินก็พอนะคะ แล้วแต่คนชอบค่ะ น้ำเดือดแล้วใส่เส้นและใส่ผักโหระพาลงไปค่ะ ตามด้วยซอสปรุงรส น้ำตาล และน้ำส้มสายชูค่ะ เสร็จแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวพร้อมรับประทาน